จะไปซื้อต่อไหมนี่
ไป
นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ คนก็นั่งดู <laughs> นั่งดู จะไปซื้อต่อไหมนี่
ไป
นี่ค่ะ มะพร้าว
ตรงนั้น
กำลังพอดีเนื้อกำลังพอดี โอ้คนผ่า มะพร้าว
ไม่ได้ผ่าหรอก
เอา เนื้อมันไม่มีเนาะ
ไม่มี
เจ้ามะพร้าวอ่อนนะเขา
มีเนื้อบ่ละแปง
มีหน่อยหน่อยนั่นแหละคือ
นี่ถ้าได้รุ่นนี้เนื้อมันเยอะนี่ ได้ตาลด้วยนะคะ นี่จะไปทำขนมค่ะขนมแม่แดง จะไปซื้อต่อไหมนี่
ไป
เขาบอกว่า
ดูไม่มีประโยชน์เลย
โอ้ผ่ามะพร้าวอย่างนี้เหรอเขาอะไรดูเนาะ
น้องเอาสร้างภาพหน่อยเร็ว
อีกคนก็เฉาะเฉาะเฉาะเนาะค่ะ
ยายก็ว่าไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ดูที่ไหนโอ้แกะทั้งทีก็ได้ลูกเล็กๆดูมะพร้าวเพื่อจะไปทำขนมนะคะขนมแม่แดง ขนมเทียนแม่แดงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เขาก็ตีดูเฉย
เขาตีเบิง <laughs> ลูกเขาก็เอาเปลือกออก อันนี้ลูกอีกลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามจัง
ลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามจัง
ลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามจัง
นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ เราไปดูกันเนาะ แม่แดงเนาะค่ะเนาะ แม่แดงมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้มาหามะพร้าวเนาะค่ะเนาะ หามาสนุกสนานเนาะการทำก็สนุก และกินจะขนาดไหนที่สงสัยอร่อยอย่างแรง อร่อยสุดๆนะคะ เราไปดูกันเนาะ แม่แดงเนาะค่ะเนาะ แม่แดงมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้มาหามะพร้าวเนาะค่ะเนาะ หามะ <laughs> โอ้ดวงทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะได้ลูกเล็กๆด้วย
ยังไม่ดี ช่องแม่ช่องไหนจะไปรีพ่อ
<laughs> เอา เนื้อมันไม่มีเนาะ
ไม่มี
เจ้ามะพร้าวอ่อนนะเขา
มีเนื้อบ่ละแปง
มีหน่อยหน่อยนั่นแหละคือ
มะพร้าวเพื่อจะไปทำขนมนะคะขนมแม่แดง ขนมเทียนแม่แดงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ถ้าได้รุ่นนี้เนื้อมันเยอะนี่ ได้ตาลด้วยนะคะ นี่จะไปทำขนมค่ะ ขนมแม่แดง นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ เอา เนื้อมันไม่มีเนาะ
ไม่มี
ถ้าพวกข้าวอ่อนนะเขา
มีเนื้อบ่ละแปง
มีหน่อยหน่อยนั่นแหละคือ
จะไปซื้อต่อไหมนี่
ไป
นี่ถ้าได้รุ่นนี้เนื้อมันเยอะนี่ ได้ตาลด้วยนะคะ นี่จะไปทำขนมค่ะ ขนมแม่แดง เราไปดูกันเนาะ แม่แดงเนาะค่ะเนาะ แม่แดงมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้มาหามะพร้าวเนาะค่ะเนาะ หามาจังหวัดสุรินทร์อร่อยที่สุดของในจังหวัดเลย
เขามีร้านเดียว
มีร้านเดียวด้วยชื่อแดง นอกนั้นไม่มีชื่อแดงนะ
นอกนั้นเป็นชื่ออื่น
<laughs> นอกนั้นเป็นมะพร้าวเพื่อจะไปทำขนมนะคะ ขนมแม่แดง ขนมเทียนแม่แดงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มะพร้าวดีใจอย่างแรง
แต่ว่าอะดาเรื่องกันเหรอ ดึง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 
นึกนึกนึกคนน่ะสนุก <laughs> ก็บอกว่า
ดูไม่มีประโยชน์เลย
โอ้ผ่ามะพร้าวอย่างนี้เหรอเขาอะไรดูเนาะ
น้องอ่ะสร้างภาพหน่อยเร็ว
อีกคนก็เฉาะเฉาะเฉาะเนาะค่ะ
ย้ายกับว่าไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ดูที่ไหนโอ้แกะทั้งทีก็ได้ลูกเล็กๆดู นี่ถ้าได้รุ่นนี้เนื้อมันเยอะนี่ ได้ตาลด้วยนะคะ นี่จะไปทำขนมค่ะ ขนมแม่แดง นี่ถ้าได้รุ่นนี้เนื้อมันเยอะนี่ ได้ตาลด้วยนะคะ นี่จะไปทำขนมค่ะ ขนมแม่แดง นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ ในเมืองนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะมาเจอแดด <laughs> ตึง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 เห็นแล้วสนุกมาก
จึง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  จึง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 
<laughs> ได้ เราไปดูกันเนาะ แม่แดงเนาะค่ะเนาะ แม่แดงมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้มาหามะพร้าวเนาะค่ะเนาะ หามะ
เขาตีดูเฉย
เขาตีเบิ่ง <laughs> ลูกเขาก็เอาเปลือกออก อันนี้ลูกอีกลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามแต่
นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ ลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามแต่
ลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามแต่
ลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามแต่
นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ในเมืองนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะมาเจอแดด <laughs> ตึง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 เห็นแล้วสนุกมาก <laughs> ได้ นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ จังหวัดสุรินทร์อร่อยที่สุดของในจังหวัดเลย
เขามีร้านเดียว
มีร้านเดียวด้วยชื่อแดง นอกนั้นไม่มีชื่อแดงนะ
นอกนั้นเป็นชื่ออื่น
<laughs> นอกนั้นเป็นในเมืองนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะมาเจอแดด <laughs> ตึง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 เห็นแล้วสนุกมาก <laughs> ได้สนุกสนานเนาะ การทำก็สนุก และกินจะขนาดไหนที่สงสัยอร่อยอย่างแรง อร่อยสุดๆนะคะ จังหวัดสุรินทร์อร่อยที่สุดของในจังหวัดเลย
เขามีร้านเดียว
มีร้านเดียวด้วยชื่อแดง นอกนั้นไม่มีชื่อแดงนะ
นอกนั้นเป็นชื่ออื่น
<laughs> นอกนั้นเป็นมะพร้าวเพื่อจะไปทำขนมนะคะ ขนมแม่แดง ขนมเทียนแม่แดงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ว้า
ยังไม่ดี
โอ้ดวงทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะได้ลูกเล็กๆด้วย
ช่องแม่ช่องไหนจะไปมีพ่อ
<laughs> นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ สนุกสนานเนาะ การทำก็สนุก และกินจะขนาดไหนที่สงสัยอร่อยอย่างแรง อร่อยสุดๆนะคะ คนก็นั่งดู <laughs> นั่งดู สนุกสนานเนาะ การทำก็สนุก และกินจะขนาดไหนที่สงสัยอร่อยอย่างแรง อร่อยสุดๆนะคะ ก็บอกว่า
ดูไม่มีประโยชน์เลย
โอ้ผ่ามะพร้าวอย่างนี้เหรอเขาอะไรดูเนาะ
น้องเอาตั้งภาพหน่อยเร็ว
อีกคนก็เฉาะเฉาะเฉาะเนาะค่ะ
ยายเขาว่าไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ดูที่ไหนโอ้แกะทั้งทีก็ได้ลูกเล็กๆดูคนก็นั่งดู <laughs> นั่งดู นี่ค่ะ มะพร้าว กำลังพอดีเนื้อกำลังพอดี โอ้คนผ่า มะพร้าว
ไม่ได้ผ่าหรอก
มะพร้าวดีใจอย่างแรง
เอาเอาดักเรื่องตั้งเหอะ
นึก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 คนน่ะสนุก <laughs> นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่มะพร้าวดีใจอย่างแรง
เอาดักเรื่องตั้งเหอะ
นึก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 คนน่ะสนุก <laughs> มะพร้าวเพื่อจะไปทำขนมนะคะ ขนมแม่แดง ขนมเทียนแม่แดงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกเล็กๆเลย ผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าว
ขาวจั๊ว
แกะเข้าไป
แล้วคนที่เขาปอกได้ขาวๆเขาคือปอกได้งามแต่
เอา เนื้อมันไม่มีเนาะ
ไม่มี
ถ้ามะพร้าวอ่อนนะเขา
มีเนื้อบละแปง
มีหน่อยๆนั่นแหละคือ
นี่ถ้าได้รุ่นนี้เนื้อมันเยอะนี่ ได้ตาลด้วยนะคะ นี่จะไปทำขนมค่ะขนมแม่แดง ว้า
ยังไม่ดี
โอ้ดวงทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะได้ลูกเล็กๆด้วย
ทำไมช่วงไหนจะไปมีพ่อ
เขาบอกว่า
ดูไม่มีประโยชน์เลย
โอ้ผ่ามะพร้าวอย่างนี้เหรอเขาอะไรดูเนาะ
น้องอ่ะสร้างภาพหน่อยเร็ว
อีกคนก็เฉาะเฉาะเฉาะเนาะค่ะ
ย้ายของเราจะได้
โอ้ ไม่ได้ดูที่ไหนโอ้แกะทั้งทีก็ได้ลูกเล็กๆดู
ที่ยุ่งทั้งรถ
นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ นี่ค่ะ มะพร้าว กำลังพอดีเนื้อกำลังพอดี โอ้คนผ่า มะพร้าว
ไม่ได้ผ่าหรอก
เราไปดูกันเนาะ แม่แดงเนาะค่ะเนาะ แม่แดงมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้มาหามะพร้าวเนาะค่ะเนาะ หามะ
ที่ยุ่งทั้งรถ
นะ มันสิใส่ได้บ่ นี่ก็ได้ตัวนี้นี่เนื้อมันเยอะนี่ว้า
ยังไม่ดี